สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ป้าทิพย์พามาชม ดอกของว่านพญาจงอางนะคะ พญาจงอางที่บ้านป้าทิพย์จะเป็นต้นแบบใบแหลมนะคะ วันนี้เขาออกดอกมีหลายดอกมากเลยค่ะ ดูลักษณะต้นนะคะ เขาจะเป็นลายเหมือนงูเลยค่ะ แล้วเขาออกดอกเยอะนะคะ ประมาณ 3-4 ดอก ป้าทิพย์ก็เพิ่งเคยเห็นดอกของว่านพญาจงอางนี่แหละค่ะ ลักษณะใบของพญาจงอางที่บ้านป้าทิพย์นะคะ เขาจะเป็นใบแหลมอันนี้ให้ดูดอกอีกครั้งนะคะ นี่ ป้าทิพย์ปลูกในถุงดำนะคะ ป้าทิพย์ได้มาจากบ้านคุณลุงแล้วก็เอาหัวมาสับๆแล้วก็ชำไว้ในถุงดำนะคะ วางไว้ข้าง อ่างบัวค่ะ ลักษณะใบเขานะคะจะเป็นสีเขียว มีกระดูกใบสีขาวนะคะ ด้านหลังเขาก็จะเป็นสีเหลืองนวลนะคะ นี่ค่ะ ยังอยู่ในถุงดำอยู่เลยค่ะ ใบเขาจะเป็นหน้าเหมือนใบแก้วหน้าม้านะคะ แต่ว่าอันนี้คือว่านพญาจงอางนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกด Subscribe ป้าทิพย์ด้วยนะคะ